ไป
มาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นครั้งที่
ข้ามถนนซิ
3 นะคะ แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เดินเลยวันนี้เรามาเที่ยว
ที่เราเข้ามาเยี่ยมชมศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่นี่นะคะ
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
เพราะว่าเพื่อนแนะนำมาว่าที่นี่เนี่ยเขามีนิทรรศการค่ะ แล้วก็มีพวกมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยที่จะช่วย
สวยมากเลยเนี่ย
อธิบายนะคะประวัติศาสตร์ต่างๆ แล้วก็ จุดต่างๆที่ควรเข้าไปเยี่ยมชม
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งพอได้เข้ามาดูแล้วเนี่ยก็เห็นว่าดีมากทีเดียวก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะคะ ใครที่จะมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยควรมาที่นี่ก่อน
มีคนอยู่ไหม
เพราะว่านอกจากที่เขาจะให้แผนที่นะคะ
นู่นไง มีเจ้าหน้าที่อยู่
แล้วเนี่ย ก็ยังมีนิทรรศการนะคะ
เข้าไปดูหน่อย
แล้วก็มีวิดี่โอที่อธิบายค่ะว่าจุดต่างๆ
ใช
คืออะไร แล้วเราควรจะเข้าไปเยี่ยมชมตรงจุดไหนบ้าง จะได้เข้าไปเดินอย่างมีความรู้ความเข้าใจนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเด็กๆถามเยอะและพ่อแม่ตอบไม่ได้เป็นอย่างมาก ทำให้เพื่อนๆแนะนำว่าควรจะมาที่นี่ก่อนนะคะ เพื่อผู้ปกครองเนี่ยก็จะได้มีความรู้เอาไปถ่ายทอดให้เด็กได้รับฟังรับชมกัน
อ๋อเดี๋ยวดูวิดีโอก่อนลูกดูวิดีโอก่อน
ซึ่งที่เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะคะตัวทีวีมันจะปิดอยู่ ถ้าเราไปยืนตรงรอยเท้าเนี่ยมันถึงจะเปิดแล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆ นี่คูเมืองเป็นแบบนี้ตรงจุดนี้เป็นอะไรอะไรแบบนี้นะคะทำให้เด็กๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์แล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆในอดีตมากขึ้นค่ะ ข้อดีของนิทรรศการที่มันเป็นแบบนี้ก็คือพ่อแม่ไม่ต้องอ่านทุกตัวอักษรให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วก็พอมันมีภาพอธิบายขยับเคลื่อนไหวที่เร้าใจเนี่ยเด็กๆก็จะเข้าใจแล้วก็ดึงดูดความสนใจเด็กได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยนะคะในตัวอาคารนิทรรศการเนี่ยก็คือแอร์เย็นฉ่ำชื่นใจมากค่ะ สามารถเดินนานเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็อันนี้หลังจากฟังเสร็จเราก็มาวางแผนตัดสินใจกันค่ะ ว่าเราจะไปเดินชมตรงจุดไหนกันบ้าง
ไปไหนต่อ ไปนู่นเปล่า
เดินต่อออกมาที่ตัวอาคารด้านนอกนะคะ ก็จะพบกับอาคารเรือนไทยที่เขาสร้างไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะคะสำหรับอธิบดีกรมศิลปากร คนที่เป็นผู้ค้นพบแล้วก็
โอ้ยแม่หญิงการะเกดมาก
บุกเบิกอนุรักษ์ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแห่งนี้ค่ะ ก็พาเด็กๆมาดูนะคะแล้วก็อ่านประวัติให้ฟังสั้นๆค่ะ หลังจากมาที่นี่เป็นรอบที่ 3 นะคะรอบนี้เราก็ตัดสินใจจะมาแวะไหว้พระค่ะที่วัดศรีชุมกัน
แอนวิ่งนำไป
ค่าเข้านะคะคนละ 20 บาทสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เด็กไม่คิดเงินค่ะ
รถเข้าไม่ได้รถเข้าไม่ได้
โล่งๆร่มๆแบบนี้เด็กๆ happy มากค่ะ
รอด้วย
อยู่กรุงเทพเนี่ยกลัวโควิดจนไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นที่ไหนเลย มาอยู่สุโขทัยได้วิ่งเล่นในวัดแค่เนี้ยก็ happy มากแล้วค่ะ
อันนี้เรียกว่าวัดอะไรนะใจแอน ป้ายอยู่นี่ ชื่อวัด ศรีชุม
ชุมศรี
ชุมศรีชุม
ความกว้างใหญ่ของที่นี่นะคะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยเช่าจักรยานขี่เที่ยวกันค่ะ เพราะว่าแต่ละจุดเนี่ยค่อนข้างจะห่างกัน คราวที่แล้วตอนมาตอนลูกยังเล็กๆเราก็เช่ารถกอล์ฟไฟฟ้าขับกันค่ะ
ลูก
ก็สนุกไปอีกแบบนะคะ
มานี่ใจแอน
แต่รอบนี้ก็ใช้ขับรถแวะเป็นจุดๆเอา เพราะว่าเด็กๆเริ่มโตแล้วก็มีความสนใจที่จะเดินดูอะไรนานๆขึ้นค่ะ
นี่
ก่อนจะมาสุโขทัยเนี่ยเราแวะอยุธยากันมาก่อนนะคะ ก็จะเห็นถึงความแตกต่างของวัดจากสุโขทัยและอยุธยากันมากเลยทีเดียว ที่นี่เนี่ยคนไม่เยอะนะคะทำให้เที่ยวได้แบบสบายใจ
อ้าว
Social Distancing มากๆ ส่วนที่อยุธยาเนี่ยถึงอุทยานน่ะจะมีลักษณะคล้ายๆกัน แต่คนก็เยอะมากๆเลยค่ะทำให้เวลาเที่ยวเนี่ยก็ค่อนข้างจะต้องระวังตัวกันนิดนึงค่ะ แต่สำหรับที่นี่เนี่ยสบายๆเลยค่ะ
เอาไปเร็ว
เสียงไม่ดัง เสียงคนนู้นอ่ะมันหนวกหู